ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนนะ ที่ได้เข้ามาดู stream สด นะบน YouTube นะ ของทีมงานเฉลาโฟโต้ อ๋อไม่โฟกัส นี่ก็ เวลา 2 ทุ่ม มืดตึ๊บ ดวงจันทร์วันนี้ สวย นะก็จะมารายงานผลนะ สำหรับ แสงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่ติด นะโอ้อาจจะไม่โฟกัสนิดนึงญาติโยม นี่ความสว่าง นะ ความสว่างที่ได้ติดไปแล้วนี่ นะเดี๋ยวจะไปถ่ายนู้นเลยตั้งแต่ปากทางเข้า แล้วก็ให้มองดูข้างหลัง ว่าที่ติดไปแล้วตามเสาวันนี้ติดไป5ดวง นะรวมกับที่ติดไว้อยู่แล้ว2ดวงก็เป็น7ดวงเหลืออีก4ดวง ที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งนี่คือแสงของโซลาร์เซลล์นะ ติดกับเสาไฟฟ้านี่ เป็นวงกว้าง อันนี้เป็นไฟ ลายทางของอบต.ก็เลยมุมนี้ก็เลยไม่ได้ติดตั้ง เพราะว่ามีอยู่แล้ว ก็ รอจนกว่าจะค่ำจริงๆจะได้เห็นว่า มันมืดขนาดไหน นะ นี่สำนักสงฆ์ป่าช้าคนเฒ่า นะมอง นั่น ที่เห็น ปิดไฟศาลาหมดแล้วที่เห็นอยู่นี่คือแสงของโซลาร์เซลล์ ที่ได้ติด1 2 3 4 ดวง นะส่วนดวงนู้นเล็กๆนู่นน่ะ คือเราต้องเดินเข้าไปหามันใกล้ๆแล้วมันจะสว่างมันเป็นระบบอัตโนมัติ เนาะเป็นไง นี่คือปิดไฟฟ้าทั้งหมด เฉพาะแสงโซลาร์เซลล์ที่ได้ติด นะนี่ ดูมองในป่า นะป่าช้าคนเฒ่า นะ2 ทุ่มเงียบกริบ นะ โซลาร์เซลล์ ที่ได้ทำการติดเป็นไง เสียดายจังเสาต้นกลางนี่มันจะต้องเข้าไปใกล้มัน นะที่มืดๆอยู่เวิ้งนึงน่ะเข้าไปใกล้มันแล้วมันจะติดแจ่ม นะเพราะว่ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์ นะเดี๋ยวจะให้ดู ค่อยๆเดินไปเนาะเป็นภาพสด อาจจะเวียนหัวนิดนึงเพราะว่า นะ เป็นภาพสด โฟกัสไหม โอเค อ๋อเดี๋ยวขออภัยญาติโยมไอ้ไฟที่ ปี๊ดๆอยู่เนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นไฟสปอตไลท์ศาลาขอโทษที ขออภัยญาติโยมลืม นะนอกจากนั้นเป็นโซลาร์เซลล์หมด นะเดี๋ยวจะลองตั้งกล้องแล้วก็เดินไปให้ดู นะว่าความชัดเจน นี่2 ทุ่มไม่ต้องมา รายงานผลการติดไฟ ถ้าพูดกันตรงๆก็ภูมิใจนะโยม นะภูมิใจกับโยมที่ได้ร่วมบุญกันมานะก็ช่วยให้วัดได้ประหยัดไฟ แล้วก็ เป็นสิ่งที่วัดต้องการด้วย นะเราก็เป็นความภูมิใจนะว่า เราก็ใช้ปาก นะเป็น ประกาศก ใช้ปากพูด ใช้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพื่อไปเผยแพร่นะบอกบุญ กับญาติโยม โยมก็ได้มาร่วมกันทำ นะจึงทำให้ได้ มีความแสงสว่าง จากพลังงานของแสงอาทิตย์ นะโยมนะ ก็โมทนาทุกคน นะบางคนก็ มาอย่างวันนี้ลูกของโยมอำนวยนะ ก็มาติดไฟให้ นะไม่คิดค่าแรง เนี่ยเดี๋ยว อาตมาจะเดินไปให้ดู ดวงนี้ ขออภัยถ้าภาพมันไม่โฟกัสนะโยมนะ จะเดินไปให้ดูว่าแสงมันจะ กระจายขนาดไหนนี่ยี่ห้อแลมตัน30 วัตต์ นะโยมเดี๋ยวจะเดินไปให้ดู สว่างแล้ว แต่ว่ามันจะอยู่ สูงขึ้นไปประมาณ5 เมตร สูง5 เมตรมันจะสูงหน่อย นะพื้นนี่จะไม่ค่อยชัดแต่มันก็จะแสงมันจะกระจาย สูงประมาณ5 เมตร มันเป็นระบบตัดอัตโนมัตินะ ก็สว่าง นะพอเป็น ทางเห็นนะไปเข้าห้องน้ำนู้น เดี๋ยวไปดูดวงนั้น เนี่ยที่ว่าจ้าๆที่อยู่ซ้ายมือขวามือของโยม หรือว่าซ้ายมือน่ะ เป็นสปอตไลท์ศาลาขออภัยโยม นะ เดี๋ยวดูดวงนี้ ใต้ต้นมะละกอดวงนี้ติดไว้ก่อน เนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากสองดวง ดวงนี้เลยเนี่ยมาจากดวงนี้เลยเอ้าโยมเห็นว่ามันสว่างดี นะ ก็เลย บอกบุญโยมโยมก็ทำกันใหญ่เลย เห็นว่าเอ้ย มันมีประโยชน์ นะเดี๋ยวอาตมาจะลองไปปิดสปอตไลท์ ปิดสปอตไลท์ดวงนี้ นะโยมนะ จะได้ดูความสว่าง ของดวงขวามือที่อยู่ขวามือ นะว่าเมื่อหลังจากปิดสปอตไลท์แล้วเนี่ย สว่างขนาดไหน เนาะ ขออภัยนะมืออาจจะไม่เที่ยงนะโยม ถอยมาอีกก็ได้ นะให้ดูกันไปเลย ถ้าปิดสปอตไลท์แล้วเนี่ย ดวงที่อยู่ บนเสาไฟฟ้าเนี่ยจะสว่างขนาดไหนเนาะโยมนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวอาตมาไปปิดสปอตไลท์ก่อน เป็นไงโยมหลังจากปิดสปอตไลท์ตรงนี้แล้ว เป็นระบบเซ็นเซอร์เหมือนกันถ้าเข้าใกล้มันก็จะสว่าง เป็นระบบประหยัดพลังงานอีกอย่างหนึ่ง นะนี่ แล้วก็ดวงนู้นเล็กๆนู่นน่ะ ปกติมืดตึ๊บเลยนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพาไปดู ดูครบทุกดวงที่ติดไปแล้ว นู่นน่ะเล็กๆนู่นน่ะ นะเล็กๆนู่นน่ะ มาโยมนะ นี่ บางคนอาจจะว่ามันไม่มีสาระเนาะ ก็เป็นการรายงานผลไฟที่ติดแล้ว มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะที่เราไปบอกบุญกับญาติโยม นะเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูนะโยมนะดวงนั้นนะที่เห็นเล็กๆนะไม่ใช่พระจันทร์นะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ จริงๆแล้วมันแจ่มมากเลย โยมพอเดินเข้าใกล้แล้วมันจะ อัตโนมัติมันก็จะสว่าง สว่างมาก นะ สว่าง เนี่ยหลังศาลาเนี่ยติดทั้งหมด3ดวง หลังศาลาเนี่ยติดไว้3ดวง ปกติจะมืดทุกคืนเลยแล้วก็ต้องเปิดไฟไว้ทุกคืน เป็นไงสว่าง สว่างไหม นั่นมันก็ drop แสงไป นะเดี๋ยวจะให้ดูทุกดวงให้ครบทุกดวง นี่พอเราเข้าใกล้มันก็จะเป็นงี้ สว่างนะดูพื้น ชัดเจน30 วัตต์ญาติโยม นะ ตั้งนี่เลย นี่นะ มองไม่เห็นอะไรเลยมั้งเนี่ย เป็นป่าหมดเลย นะในป่านี่ป่าเราไม่ติดอยู่แล้วโยมปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เพราะว่าไก่ป่าอยู่นะ น่านอีก2ดวง อีก2ดวง นะที่ได้เห็นนั่นก็คืออีก2ดวงนะ อีก2ดวง เพราะว่าเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่ออเนกนะเดี๋ยวเขาจะใช้พื้นที่รอบศาลาเนี่ยโยม เป็นการเวียนเทียน นะเวียนเทียน ใช้เวียนเทียน นะ ใช้เวียนเทียน ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเวียนเทียนนะในวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ก็ขอเจริญพรโยมอะไรเนาะปักบุตรมาก็ ร่วมอนุโมทนาร่วมกันโยมไม่ได้ ออกปัจจัยก็ร่วมอนุโมทนาในบุญครั้งนี้ด้วยกัน หนาวดับไปแล้วนะเป็นแสง เขาเรียกว่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานมันจะได้ติดได้ทั้งคืนเห็นไหม เดี๋ยวพอเราเข้าไปใกล้ระบบเซ็นเซอร์มันเนี่ย มันก็จะติด นะ นู้นอีก2ดวงก็ได้เป็นป่านะ เดี๋ยวจะเดินให้ดูนะโยมนะ เจริญพรญาติโยมทุกคนที่รับชม4ท่านนานสว่างแล้ว นะ ติดทั้งหมด3ดวงโยมปกติจะมืดตึ๊บเลย สว่างไหมได้ยินไหม นะ โยมที่รับชมอยู่ <laughs> ก็เป็นการทดลองไฟนะโยมนะทดลองไฟที่ติดนะรอบศาลานะว่า รายงานผลนะว่ามันสว่างจริงไหมนี่ สว่างไหมญาติโยม สว่างดีเนาะ สว่างดีสว่างดี นะก็เนี่ยอายัมพระทันตา อาตมาภูมิใจมากเลยกับ บุญในครั้งนี้เพราะว่าตั้งใจมากเลย ทีแรกสละทรัพย์มาติดได้แค่2ดวงพอโยมเห็น2ดวง โอ้ชอบ อาตมาก็เลยอ่ะบอกอีก ในงานศพคุณโยมสมพงษ์เทศ นะก็โยมบ้านโคกเขาชาวบ้านโคกเขานี่แหละนี่ ไงโยม สว่างไหม โน้นมองเข้าไปในป่านั่นคือป่าหมดเลยนะ ไก่ป่ามันอยู่ในป่าไม่ติดหรอก เหลืออีก4ดวงก็จะติดไว้มุมสระน้ำนะ ยังไม่ได้ติดนั่น30 วัตต์เอง ราคาเต็มเนี่ย1,480 กว่าบาท พอดีซื้อช่วงปีใหม่นะลดราคาเหลือ889ต่อ1ดวง สว่างไหมญาติโยม นี่ ชัดเจนนะ พลังงานแสงอาทิตย์ คู่กับดวงจันทร์เลยโยม เนาะ เนี่ย เดี๋ยวมุมนู้นนะมืดๆนะโยมมุมขอบบ่อที่มองเห็นตรงนู้นนะ อีกหนึ่งดวง นะเป็นบ่อ อันนี้ก็สวนดอกไม้ นู่นอีกดวงนึงโยมเห็นไหมน่ะนิดๆน่ะ เดี๋ยวพอเข้าใกล้มันก็จะสว่างเดี๋ยวนะโยมนะ นี่ยังสลัวอยู่นะนี่ยังสลัวอยู่นะ เนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือยังสลัวอยู่นะ เดี๋ยวมันจะโล่เลยเป็นไงโยม ชัดเจน เนี่ย กุฏิ หลวงพ่ออเนกปกติจะเปิดไฟนี่เพราะว่ามีโซลาร์เซลล์ปุ๊บปิดเงียบปิ๊บ นะช่วยประหยัดไฟ นะ เป็นไงโยม สว่าง สว่างจนนี่ ช่วงเช้ามืดนะที่ติดตรงนี้ช่วงเช้ามืดเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยแกจะตื่นมารดน้ำต้นไม้ตี 4ตื่นมารดน้ำต้นไม้เนี่ย ไม่ต้องเปิดไฟ เนี่ยก็ใช้โซลาร์เซลล์ที่ติด เนี่ยประโยชน์ของมันแล้วก็เดี๋ยวจะติดตรงนู้นนั่นนะที่มืดๆนั่นนะโยม จริงๆแล้วมันมืดนะนะมืดหมดเลยแต่ว่าเนี่ยแสงมันสว่างไปถึงนู้นเลย ให้ความสว่างไปถึงนู้นเลย เป็นไงความแสงกระจาย นั่นก็วงที่เห็นเดี๋ยวทำเป็นหลักนี่ หลักมันนอนอยู่ข้างรถนี่ หลักอีก4ดวงนะแล้วก็นู่นเป็นไง น่าโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นที่ได้เห็นอยู่เพราะว่านี่ศาลาปิดไฟหมด ปิดไฟหมด นะนี่ ที่โยมเห็นอยู่เป็นโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นอันนี้เป็นป่าหมดนะโยมที่มืดๆไม่ใช่อะไร เป็นป่า นะ นู่นเดี๋ยวจะติดถึงนู่นแหละ อีก4ดวง ก็ไว้มุมนี้ดวงหนึ่งนู่นนะที่โยมเห็นนี่เป็นโซลาร์เซลล์หมดนะโยม นะเป็นโซลาร์เซลล์หมด ที่ได้เห็นได้ชมนะเป็นแสงจากโซลาร์เซลล์ดวงนู้นจะสว่างตลอด นะเพราะว่าเป็นดวงแรก นะก็สัก ตี 4นี้ดับแล้วดวงนั้นตี 4นี้ดับแล้วเพราะว่า ตั้งแบบ เปิด ออโต้ไว้นะไม่ได้เปิดโหมดประหยัดพลังงาน นะนี่ช่วงนี้ก็ หลวงพ่ออเนกได้มารดน้ำต้นไม้ตี 4เนี่ย ไม่ต้องเปิดไฟศาลาเลยโยมประหยัดไปอีก นี่แกก็เพิ่งเลิกรถไปนี่ แกก็เลาะมาเดินรดน้ำต้นไม้ทดลองไฟเหมือนกันนะ นี่ โอ้ยจะได้งบเยอะๆก็กะจะติดอีกหลายจุดเลย แต่ตอนนี้ต้องไปช่วยทำหลังคาที่วัดบางเพียนก่อนแล้วก็ วัดดงประคำนะสร้างห้องรับรองสงฆ์ จองประตูไว้ ประตูวิหารไว้อีก 10,000 บาท นะโยมนั่น ที่เห็นอยู่นี่เป็นโซลาร์เซลล์นะโยมนะ เป็นโซลาร์เซลล์ นะ ในวันนี้ก็ ให้โยมได้รับดูรับชมแสงโซลาร์เซลล์ที่ได้ติดให้กับสำนักสงฆ์ป่าช้าแห่งนี้ ก็เป็นคนไปบอกบุญมานะอาจจะไม่ได้ติดด้วยตัวเองเพราะว่าร่างกาย เราอาจจะไม่เอื้ออำนวยในการขึ้นไปติดข้างบน นะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคน ที่ได้ร่วมติดไฟมานะญาติโยมก็ขอเจริญพร